วันนี้เราจะมาทำไอติมนมมะนาวกันนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้คือที่ใส่ไอติม แล้วก็ไม้ที่ไว้ใส่
คนตบมือแข่งทุนพาจะเสียงดัง
ไอติมซึ่งหาไม้ใส่ไอติมไม่เจอก็ออกไปซ่อมแทน หลังจากนั้นก็ต้องใช้ส้อมไว้คนส่วนผสม แล้วก็ที่บีบมะนาว แล้วก็ถ้วย แล้วก็มะนาว2 ลูก แล้วก็ นมโรงเรียน กับอีกอย่างหนึ่งคือมีดแต่ลืมหยิบมาขอไปหยิบมาแป๊บ ได้แล้วครับมีด โอเคมาดูวิธีทำกันเลย ขั้นแรกนะครับเราจะต้องตัดมะนาว ให้มันเป็นครึ่งหนึ่ง เดี๋ยว เกิดมาเพิ่งรู้ว่าใช้มีดตัดเค้กตัดมะนาวได้ โอเคพอตัดมะนาวได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับมันจะได้2 ชิ้นใช่ไหม นี่เปิด ให้ใช้เครื่องบีบมะนาวแค่บีบมะนาวใส่ลงไปในอันนี้ บีบ
ถึง
ท
เรียกตัวไปหมด
ำเหมือนกันทั้ง2 ลูกเลยนะครับ
ดูสิ
โอเค ต่อไปลูกที่2ทำเหมือนกัน
อะไร
เดี๋ยวขอตัดแบบ ตัดได้แล้ว อีก มีใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับการแคสเกมบ้างก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวขอบีบมะนาวเปลี่ยน
วิทยาศาสตร์เอง
โอเคตอนนี้เราบีบมะนาวเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันน้ำมะนาวมันมีน้อยนิดมากถ้าทำเองนะ ให้ถ้าน้ำมะนาวมันมีน้อยนิดแล้วเราอยากให้มันมีเยอะๆเราก็ต้องเอาน้ำเปล่านิดนึงมาใส่
อันนั้น
แต่เดี๋ยวขอเอาน้ำเปล่าแป๊บนึงนะ น้ำเปล่ายี่ห้ออะไรไม่รู้แต่จะไม่โฆษณา เพราะว่า มันหมดเพราะว่านี้ซื้อมานานแล้ว หลังจากเทน้ำเปล่าเสร็จ
สวัสดีครับ คุณ ผมชื่อว่า
โอเค
ต้นน้ำครับ
ขั้นตอนต่อไปคือคน หลังจากคนเสร็จก็ได้เวลาตัดนมแล้ว แป๊บนึงนะครับนมมันตัดยากมาก คลิปนี้จะไม่มีตัดต่อเพราะขี้เกียจ ไม่อยากทำคลิปเบื้องหลังด้วย
สวัสดีครับผมชื่อ
ก็เลย ทำให้ดูแบบไม่ตัดต่อเลย
ต้นน้ำนะครับ
โอเค เอานมมาแค่ป๋องเดียวก็พอนะครับไม่ใช่มันไม่ใช่ป๋อง บีบให้มันเป็นแบบนี้แล้วตัด ขอเช็ดจอแป๊บ เช็ดไม่ได้
จอเป็นไร
ขอเช็ดหน้าจอแป๊บนึงนมกระเด็น
เดือด
ทำเสร็จเดี๋ยวค่อยเก็บกวาด แต่ตอนนี้ทำหลังจากนั้นก็ใส่นมนิดนึง คน ขั้นตอนต่อไปก็เอาส้อมไปจิ้มที่ใส่ไอติม
อะไรของวัด
หลังจากนั้นก็ใส่ส่วนผสมที่เราเตรียมมา ลงไป
สวัสดีครับ
ถ้าไม่พอก็ต้องทำแบบเดิม แต่รอบนี้แกะมาแล้วแต่รอบนี้แกะนมมาแล้วแล้วยังไม่หมด ระหว่างนี้เดี๋ยวจะทำซ้ำให้ดูอีกรอบเผื่อใครทำตามไม่ทันเดี๋ยวขอไปทิ้งมะนาวแป๊บ อุปกรณ์เหมือนเดิมเลยมะนาวก็เหมือนเดิมเวลาทำเพิ่มก็ทำเหมือนเดิมเลย ขั้นแรกคือเราต้องตัดมะนาว ที่พูดสำหรับคนที่ทำตามไม่ทันนะ
ไม่รู้อาหารคือครับ
อะอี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 อะ อี
ไปต่อ
อี
ที่ล้างมือต่อ
โอเค ที่จริงไม่ได้คิดจะทำคลิปนี้หรอกนะแต่
ไม่ได้
กะว่าจะเล่นกับ
อะไร
กะว่าจะเล่นกับเพื่อนบ้านแต่วันนี้เพื่อนบ้านไปเที่ยวเพราะวันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่
หมอต้นน้ำไง
มีใครจำคลิปที่ทำเครื่องดื่มกับช็อกโกแลตให้ดูบ้าง จะมีอะไรจะบอกอย่างหนึ่งคือ ช็อกโกแลตยังไงมันก็ออกไม่ได้เดี๋ยวเราต้องพังตัวต่อ ไอคลิปที่สอนทำช็อกโกแลตใส่แม่พิมพ์ตัวต่อ แล้วก็อีกคลิปนึงคือคลิปนม คือที่เครื่องดื่มแสนอร่อยคือ คือที่จริงเราไม่ต้องใช้ไมโลอย่างเดียวก็ได้ถ้าจะทำเครื่องดื่มแสนอร่อยแบบคลิปนั้น แต่ตอนนี้เครื่องดื่มแสนอร่อยอันนั้นมันก็หมดแล้ววัตถุดิบหมดแล้วเพราะว่านมไม่มี แล้วก็ผงพวกโอวัลตินกับไมโลก็หมดแล้วด้วย บีบมะนาวเสร็จแล้วก็ บีบนมก็ใส่นมนิดนึง ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวไม่ดี ชอบคน เดี๋ยวเติม หลังจากนั้นก็เติม โอเคเดี๋ยวต้องทำเพิ่มอีกแล้ว
เขาไม่เห็นไม่เสียนะ
มันเปลืองมะนาวเหลือเกินเมนูนี้ โอเคเดี๋ยว ทำรอบสุดท้ายแล้วนะ รอบนี้เราจะตัดต่อแล้ว เพราะ ว่าทำสองรอบแล้วคนที่ทำไม่ทันน่าจะทำทันแล้วนะ เดี๋ยว ตัดไปที่ตอนที่ ให้ ตอนที่น้ำเต็มแล้วนะครับ บ๊ายบาย